หนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่าพลิกชีวิตไร้บ้านสู่พันล้านบาทแห่งธุรกิจอันเดรส พิล่าซึ่งอันเดรส พิล่านะครับเป็นลูกศิษย์ของแจ็คแคนฟิลด์ไบรอันเดซี่นโปเลียนฮิลบ๊อบพรอกเตอร์นะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับโลกเลยนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง จุดที่น่าสนใจก็คืออันเดรสเนี่ยเป็นคนที่ยากจนมาก่อน แต่สามารถมีธุรกิจพันล้านบาทได้นะครับ ซึ่งมันมีกฎทั้งหมด 18 ข้อ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ข้อที่ 1 จงมุ่งหน้าสู่ชีวิตที่มีเป้าหมาย บางครั้งเราก็ต้องปล่อยให้อดีตเป็นเรื่องของอดีตบ้าง เพื่อที่เราจะได้สร้างอนาคตที่สดใสกว่า จงอย่าใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย เพราะว่าชีวิตก็จะผ่านไปวันๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีผลลัพธ์อะไรเลย จงใช้ทางเลือกในการกำกับผลลัพธ์ จงตั้งใจฟังเสียงในใจของตัวเอง แม้ในวันที่อยู่จุดต่ำสุดของชีวิต เพราะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะตื่นขึ้นมาและพบความล้มเหลว หรืออาจจะพบกับความสำเร็จ ก็ต่อเมื่อคุณตั้งใจฟังเสียงนั้น จงตั้งใจรับรู้เมื่อถึงเวลาต้องเริ่มต้นใหม่ การรับรู้เมื่อถึงเวลาต้องเริ่มต้นใหม่คืออะไร เวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่าง ถ้ามีสัญญาณให้เราเปลี่ยน ให้รีบเปลี่ยนเลย อย่ารอช้า การรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต เป็นหลักการข้อแรกของการสร้างความมั่งคั่ง คุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเอง คุณจะต้องชัดเจนเกี่ยวกับมัน เคล็ดลับที่สำคัญก็คือ การรักษาเป้าหมายนั้นให้อยู่ในใจเสมอ และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงของเป้าหมาย ให้เข้ากับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต คุณจะต้องพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่คุณต้องการจะมี จะเป็น และจะทำ จงฝึกเขียนเป้าหมายของคุณดังนี้ ข้อ 1 จดทุกสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิตลงในกระดาษ ข้อ 2 เมื่อคุณไม่มีอะไรจะเขียนแล้ว ให้ขีดเส้นหลังสิ่งสุดท้ายที่คุณไม่ต้องการในชีวิต ข้อ 3 จากนั้นบนกระดาษแผ่นใหม่ ให้คุณเขียนสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเนี่ยเพิ่งเขียนไปเมื่อสักครู่นะครับ เช่น ถ้าคุณเขียนว่าฉันเนี่ยไม่อยากจน ก็ให้คุณเขียนใหม่ว่าฉันอยากรวย ถ้าคุณเขียนว่าฉันไม่อยากอยู่โดดเดี่ยว ก็ให้คุณเขียนว่าฉันอยากมีใครสักคนเป็นต้น จากนั้นข้อ 4 เมื่อคุณเขียนรายการที่ตรงข้ามกับของคุณเนี่ยเสร็จแล้ว ให้ทำรายการที่ 3 ก็คือ แล้วฉันเนี่ยจะเริ่มทำอะไรได้บ้างในวันนี้ รายการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตโดยเฉพาะ เช่น ฉันจะทำอะไรได้บ้างในวันนี้ ที่จะทำให้ฉันเนี่ยสนุกแล้วก็รวยมากขึ้น หรือถ้าฉันไม่อยากเหงา ฉันจะทำกิจกรรมอะไรดี เป็นต้น ข้อ 5 เมื่อคุณเขียนรายการฉันจะทำอะไรได้บ้างในวันนี้เสร็จแล้ว ให้เขียนวงกลม 5 ประโยคแรกที่มันสร้างแรงบันดาลใจทำให้คุณตื่นเต้นมากที่สุด แล้วใส่ระยะเวลาเข้าไป ข้อ 6 เก็บรายการของคุณไว้ในที่ที่คุณสามารถหยิบมาดูได้ เพื่อให้คุณสามารถเริ่มดำเนินการได้ ข้อ 7 การคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ และการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณต้องการ จะสร้างรากฐานสำหรับการตั้งเป้าหมาย ด้วยความตั้งใจและการลงมือทำ เป้าหมายควรมีรายละเอียดแบบจัดเต็ม อย่าพูดถึงเป้าหมายของคุณแบบคลุมเครือ เช่น ฉันอยากรวย ฉันอยากแข็งแรง แค่นี้เป็นเพียงประโยคแรกในย่อหน้าที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณเท่านั้น เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายเนี่ยให้คุณใส่ detail เข้าไป เช่น รายการหรือประสบการณ์นั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไร ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นจริงขึ้นมา คำถามคือคุณจะให้เวลากับตัวเองได้นานเท่าไหร่ จนกว่าจะถึงเป้าหมาย 2 เดือน 3 เดือน 1 ปี เป็นต้น ฉันจะรู้สึกและทำอย่างไรเมื่อฉันประสบความสำเร็จ เช่น ผมอยากรวย เปลี่ยนเป็น ผมอยากหาเงินได้อีก 50,000 บาทในปีนี้ และผมต้องการจะทำให้ได้ภายใน 4 เดือน เป็นต้น ให้คุณใส่ระยะเวลาเข้าไป ข้อที่ 2 คุณต้องพร้อมที่จะเสี่ยง แล้วก็มีความรับผิดชอบและทำจริง คนที่ไม่กล้าเสี่ยงจะไม่มีวันพบกับความสำเร็จในชีวิตได้ ความเสี่ยงบวกกับการลงมือทำเท่ากับความเติบโต คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นจงขอและทำอย่างชาญฉลาด คนส่วนมากไม่อยากผลักดันให้ตัวเองเนี่ยลงมือทำเพราะว่ากลัวความล้มเหลวครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาพร้อมเผชิญความเสี่ยงและความล้มเหลว ความล้มเหลวเนี่ยจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น เพราะว่ามันจะมีบทเรียนบางอย่าง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณได้รับบทเรียนนั้นแล้ว คุณก็จะเก่งขึ้นสำเร็จมากขึ้น เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักดัดแปลง แล้วก็นำบทเรียนไปใช้จากเรื่องที่คุณล้มเหลวมาก่อน จงผลักดันชีวิตของคุณไปสู่การลงมือทำนั่นคือคีย์ของความสำเร็จครับ คนส่วนใหญ่กลัวความล้มเหลว พวกเขากลัวที่จะทำ พวกเขาปล่อยให้ความฝันหลุดลอยไป ด้วยการกลัวความท้าทายจนทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ เมื่อพวกเขากำลังจะสำเร็จแล้ว พวกเขาก็ถอยหลังกลับ พวกเขาเริ่มสงสัย หวาดกลัว แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะล้มเหลวก็ได้ จึงเลิกลงมือทำ สมองของคุณเนี่ยสามารถรับรู้ความเสี่ยงจากอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณมีอารมณ์ที่เสี่ยง จะต้องเตือนตัวเองว่าการเสี่ยงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ และแน่นอนครับ มันจะทำให้คุณลดความวิตกกังวลได้ การเรียนรู้เท่านั้นที่จะทำให้คุณเนี่ยลุกขึ้นยืนอีกครั้งได้ เมื่อคุณล้มเหลวก็จริง แต่ว่าเมื่อคุณเรียนรู้มากกว่าที่จะโทษคนอื่นและโทษตัวเอง มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถปรับปรุงทุกอย่างได้ดีขึ้น จงทำความเข้าใจสมองว่าคุณรับรู้ความเสี่ยงยังไง เรารับรู้ความเสี่ยงอาจเป็นไปได้ทั้งในแบบมีสติและก็ไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติ คุณอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงภัยคุกคามหรือวิธีที่คุณมอง หากความรู้สึกหรืออารมณ์สามารถปิดบังความคิดได้ วิจารณญาณได้ เหตุผลทุกอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ตัวเสริมก็ได้ แม้ว่าเราทุกคนเนี่ยจะตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเอง แต่เราก็ไม่ได้ตระหนักถึงความรู้สึกของจิตใต้สำนึกที่มันส่งผลอย่างแท้จริงต่อความเสี่ยงเลย การวิจัยแสดงให้เห็นว่า คนที่มีความเป็นมิตร มีอารมณ์หุนหันพลันแล่น หรือก้าวร้าว จะกล้าเสี่ยงเป็นพิเศษ หากคุณเปรียบเทียบกับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เด็กวิทยาลัยที่ขาดเส้นทางธุรกิจ แต่สามารถริเริ่ม Facebook ได้ และสิ่งที่สำคัญคุณจะต้องมีความรับผิดชอบ คือไม่โทษใคร แล้วก็ไม่โทษตัวเองด้วย ถ้าเกิดว่าคุณล้มเหลว คุณก็แค่ควบคุมจิตใจ ให้นำพาตัวเองเนี่ยออกจากอดีตไปสู่ความมั่นใจได้แค่นั้นเอง การลงมือทำราวกับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกี่ยวกับอารมณ์ในจิตใต้สำนึก ถ้าเกิดว่าคุณทำบางอย่างเสมือนกับว่าคุณสำเร็จแล้ว คุณได้รับแล้ว คุณก็จะได้รับผลสำเร็จได้เร็วมากขึ้น ข้อที่ 3 จดจ่อกับสิ่งที่เป็น ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จอะไร คุณจะต้องนึกภาพมันด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นการนึกภาพด้วยอารมณ์เป็นอย่างไร เช่น การจินตนาการหรือว่าเห็นภาพที่คุณต้องการ เช่นโรงแรมที่คุณอยากไป สถานที่เที่ยว อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับการสนับสนุนจากอารมณ์เชิงบวกที่แข็งแกร่ง มันก็จะมีพลังมากพอที่จะดึงดูด แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างแท้จริงได้ ความรู้สึกที่คุณฝันถึงในใจ ความรู้สึกที่คุณคิดถึงเป็นภาพที่มีต่อผู้คนสถานที่เที่ยวก็ได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นส่วนผสมอันทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสร้างสรรค์จนเกิดพฤติกรรมที่ทำให้มันเป็นจริงกับคุณได้ จงใช้พลังของสิ่งที่ฉันเป็น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเรารู้สึกมีรู้สึกเป็นก่อน เช่น ฉันมีครบทุกอย่าง ฉันมีสุขภาพดี ฉันร่ำรวย ฉันมีความสุข บางครั้งการโฟกัสเรื่องเหล่านี้ บางคนอาจจะหาว่า เฮ้ย นี่มันงมงาย มันไม่โอเคเลย แต่เรื่องนี้แหละครับทำให้คุณรู้สึกว่าจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยมีความเชื่อมากขึ้น คือจิตใต้สำนึกของเรานะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นความจริงหรือหลอก เพียงแค่คุณเนี่ยรู้สึกถึงมัน ก็จะสามารถได้สิ่งนั้นได้เร็วมากขึ้นนะครับ ข้อที่ 4 เวลาในการคิดให้ความสำคัญเป็นเรื่องแรก คุณอาจจะลองอยู่คนเดียวตามลำพัง ก็จะทำให้คุณสามารถคิดอะไรออกได้ ชีวิตคนเราเวลาที่ตกอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะว่าเราสูญเสียการกำหนดเป้าหมาย หรืออาจจะไม่มีผลลัพธ์ คนส่วนมากมักจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อต้องรับมือกับเหตุฉุกเฉิน ซึ่งคนเราก็มักจะมองหาการยืนยันภายนอกว่าทุกอย่างมันโอเค มันไม่เป็นไร เราเนี่ยส่วนมากมักจะให้ความสำคัญกับโลกภายนอก มากกว่าที่จะพิจารณาภายในโลกของตัวเองด้วยซ้ำ ซึ่งส่วนมากเมื่อเราสนใจโลกภายนอกมากกว่า มันก็จะสร้างความเครียดและก็ความวิตกมากขึ้น ภาวะวิกฤตจะทำให้เราสูญเสียความสามารถในการจัดการสิ่งที่เราต้องการ สูญเสียความมั่นใจในความสามารถตัวเองไป เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาในการคิดเกี่ยวกับตัวเองให้มาก เพื่อจะเรียนรู้ว่าความผิดพลาดนั้นสาเหตุมาจากอะไร จงเรียนรู้ทุกอย่างจากความผิดพลาด ข้อที่ 5 การเฉลิมฉลองจะก่อให้เกิดการเสพติดต่อความก้าวหน้า จงใช้เวลาในการเฉลิมฉลองสิ่งเล็กๆทุกวัน สิ่งนี้ก็จะดำเนินไปพร้อมกับการที่คุณเนี่ยค้นหาสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือวินัยเล็กๆ หรือเรื่องที่คุณทำสำเร็จได้ และคุณเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งกับมัน คุณอาจจะฉลองด้วยการกินอาหารอร่อยๆ ไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณอาจจะสนุกกับช่วงเวลาแห่งชัยชนะ กับการทำงานเป็นทีมกับทีมขายของคุณแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่ 6 กฎแห่งการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การมอบให้จะทำให้ได้ผลตอบแทนกลับคืนให้คุณ10เท่า เมื่อคุณให้ด้วยความรู้สึกอย่างไร คุณก็จะได้รับความรู้สึกแบบนั้นกลับคืน จงรู้จักให้ในสิ่งที่คุณปรารถนาจะได้รับ และการให้ที่ดีที่สุดก็คือ เริ่มจากตัวคุณเองก่อน จงรักตัวเองก่อนที่คุณจะมอบความรักให้กับคนอื่น หากคุณต้องการเงิน ก็จงช่วยคนอื่นหาเงิน และนั่นคือสิ่งที่จะย้อนกลับมาหาคุณ ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ข้อที่ 7 มีความกตัญญูสำนึกรู้คุณ ความกตัญญูจะเชื่อมโยงกับความสุข ผู้คนจะรู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวกมากขึ้น เพลิดเพลินกับประสบการณ์ที่ดี มีสุขภาพที่ดี และมีทักษะในการรับมือกับความทุกข์ได้ จงปรับเปลี่ยนความกตัญญูในจิตใจคุณ ให้คุณเริ่มต้นจากขอบคุณตัวเองซะก่อน ขอบคุณพรสวรรค์ที่คุณมี ขอบคุณสิ่งที่คุณทำสำเร็จ ความรู้สึกขอบคุณจากภายในจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก เพราะบ่อยครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนคนเห็นแก่ตัวหรือมั่นใจตัวเองมากเกินไป แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกที่จะขอบคุณตัวเองแล้วก็พรสวรรค์ที่คุณมี จงขอบคุณตัวเองให้มาก จงใช้เวลาคิดเกี่ยวกับวันของคุณ เหตุการณ์ ความรู้สึกของคุณ ที่มีต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเริ่มต้นจดจ่อกับสิ่งเล็กๆที่คุณต้องการ สำนึกรู้คุณว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้ว เช่น คุณต้องการดื่มกาแฟตอนเช้า ให้คุณขอบคุณกาแฟยามเช้า เป็นต้น เมื่อคุณได้จดจ่อกับสิ่งเล็กน้อยที่คุณรู้สึกขอบคุณ และคุณใช้คำว่า เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับจุดๆๆนะ คุณก็เติมคำเข้าไปนะครับ เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับกาแฟแก้วนี้ ที่ฉันได้ดื่มกินแล้ว ฉันรู้สึกฟินมาก มีความสุขมาก เป็นต้น ในแต่ละวันให้คุณใช้เวลากับเรื่องที่คุณเนี่ยอยากจะรู้สึกขอบคุณให้มาก เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แสนวิเศษกับตัวเอง เมื่อคุณจดจ่อกับคำว่าขอบคุณ คุณจะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ไปได้มากขึ้นเลยทีเดียว ข้อที่ 8 จงมีแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนอึ้งไปเลย กุญแจสำคัญก็คือการรวมหลักการความสำเร็จให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เมื่อคุณมีไอเดียบรรเจิดแล้ว จิตใต้สำนึกก็จะป้อนความคิดและพฤติกรรมให้กับคุณ และสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องลงมือทำเป็นขั้นตอนแรก ในการทำให้ความคิดของคุณเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญในการคิดใหญ่ก็คือ การที่คุณเนี่ยมีความสามารถทำให้มันมีความสำคัญ แล้วก็มีผลกระทบได้มากขึ้น อย่าไปสนใจเลยว่าคุณจะทำมันยังไง อย่ามัวแต่คิดว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่ จะโดนวิจารณ์แบบไหน เวลาที่มีไฟขึ้นมาแล้ว อย่าปล่อยให้มันมอดลงไป ถ้าคุณมีไอเดียเจ๋งๆ ให้เริ่มลงมือทำเร็วที่สุด ถ้าคิดการใหญ่แล้ว จงเริ่มจากอะไรที่เล็กๆก่อน อย่าไปเริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกกังวลแล้วก็กลัวได้ เพราะฉะนั้นให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทำมันไป ข้อ 9 จงมีความหลงใหลในอะไรสักอย่าง การค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรักที่จะทำ และก็เป็นความหลงใหลของคุณ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก และเมื่อคุณพบแล้ว คุณก็จงสนุกกับมันไปเรื่อยๆ สิ่งนี้เองจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ วิธีการค้นหาความชอบ เช่น วิชาอะไรที่คุณสามารถอ่านหนังสือ 500 เล่มโดยไม่เบื่อ งานอะไรที่คุณสามารถทำได้แบบฟรีๆ คุณใช้เวลากับอะไรบ้าง ถ้าคุณมีอิสรภาพทางการเงิน ที่จะสามารถทำอะไรก็ได้ ข้อ 10 ใจเป็นนาย จงยอมรับแล้วก็เรียนรู้ความคิดในแง่ลบ แล้วก็ไปต่อ จงกล้าที่จะกำจัดความคิดในแง่ลบ จงข้ามภูเขาไปให้ได้ ลูกแล้วลูกเล่า บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณออกเดินทาง อาจจะค้นพบกับโอกาสใหม่ๆ แต่แย่เลยนะครับที่คนส่วนใหญ่ต้องพ่ายแพ้ให้กับความกังวล ความขุ่นมัว ความโกรธ ความไม่แน่นอน แล้วก็ความสงสัย จงเอาตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐานว่าตอนนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน จงกระโดดออกจากเครื่องบินที่เรียกว่าอดีตซะ จงเป็นคนที่กล้าหาญพร้อมกับออกจากความกังวลให้ได้ คุณจะต้องตัดความกังวลออกไปให้ได้ เมื่อคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง การที่เราเนี่ยเป็นคนคิดบวก ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สืบทอดทางพันธุกรรม แต่มันเป็นกล้ามเนื้อในใจที่คุณฝึกมันได้ ความแข็งแรงขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณฝึก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกตัดความกังวลออกไป แล้วมุ่งสู่เป้าหมายด้วยการคิดบวก ข้อ 11 จงตื่นมาเผชิญกับปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อน คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้เสมอ นักคิดที่ยิ่งใหญ่ชอบที่จะเจอกับปัญหาหนักๆ เพราะว่าพวกเขามักจะรับมือกับแรงกดดันได้ แล้วก็พร้อมเผชิญกับปัญหา พวกเขาจะเปลี่ยนให้พวกมันเนี่ยกลายเป็นโอกาสที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว ความท้าทายเนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่า ปริศนาที่คุณจะต้องได้รับการแก้ไข แล้วก็ได้รับการไขข้อสงสัย คนที่คิดการใหญ่จนกลายเป็นนิสัยจะเข้าใจว่า ในขณะที่เราเนี่ยอยากจะไปสู่เป้าหมาย ปัญหาก็จะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด และแน่นอนเป้าหมายของคุณเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ จะทำให้คุณมีความมุ่งมั่น แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ เวลาที่ต้องเผชิญปัญหาให้รู้สึกเลยว่า ฉันต้องสงบสุข แล้วก็ให้เวลากับตัวเองคิดก่อน ก่อนที่จะตอบสนองอะไรบางอย่าง จากนั้นค่อยระดมสมองตัวเองในการคิด แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเกิดความกลัว เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เตรียมตัวดี ข้อ 12 รู้จักขอโทษ จงยอมรับต่อความผิดพลาด จงรับผิดชอบอย่างเต็มที่ อย่าพยายามพิสูจน์หรือแก้ตัว จงลดข้อกล่าวโทษใดๆ ที่คนอื่นเขาทำผิด อย่าโทษคนอื่นในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าปล่อยให้สถานการณ์ตึงเครียดคงอยู่ จงขอรับการให้อภัยอย่างรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะน่าอายแค่ไหน ข้อ 13 จงมีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่แข็งแรง จงดูแลร่างกายของคุณให้ดี มันเป็นสิ่งเดียวที่คุณจะต้องอยู่ด้วยไปตลอด คนที่สำเร็จเขาจะให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย การพุ่งเป้าไปที่การปรับปรุงดูแลร่างกาย จะทำให้คุณมุ่งความสนใจไปที่จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณได้อย่างดีขึ้น ข้อ 15 จ่ายมากขึ้น ให้มากขึ้น และรักษามากขึ้น ความร่ำรวยวัดได้จากเงินและความมั่งคั่งวัดได้จากเวลา คนส่วนใหญ่มักให้ความสนใจในการเป็นคนร่ำรวย แทนที่จะเป็นคนที่มั่งคั่ง ความลับข้อหนึ่งที่คุณคงไม่ได้ยินมากนัก เกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งก็คือ จงรักษาความมั่งคั่งให้คงอยู่ ทั้งในชีวิตแล้วก็ธุรกิจ ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณมีเงินจำนวนมากเท่าไหร่ จงจ่ายให้มากกว่าที่คุณคาดหวัง เมื่อต้องการชดเชยให้แก่ทีมและผู้ผลิต เพราะว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดของงานคุณมากขึ้น ซึ่งมีผลต่อคุณค่าของลูกค้า จงให้ผลตอบแทนที่เป็นส่วนตัว และมากกว่าตัวเงินแก่ทีม ผู้ผลิตแล้วก็ลูกค้า จงให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ด้วยการจัดการทีม ผู้ผลิตแล้วก็ลูกค้า ด้วยการดูอยู่ห่างๆเมื่อพนักงานแล้วก็ผู้ผลิตไม่กังวลเรื่องเงิน พวกเขาก็จะให้ความสำคัญกับรายละเอียดของหน้างาน วิธีนี้จะช่วยประหยัดเงินโดยรวม เพราะว่าเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้ นี่คือประโยชน์ของการจ่ายมากขึ้น คนที่เขาเก่งๆไม่ได้ทำงานเพื่อรับค่าแรง พวกเขาชาญฉลาดแล้วก็รู้คุณค่าของตัวเอง นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่น หากคุณตกปลาที่ก้นถัง คุณก็จะได้ปลาที่อยู่ก้นถัง สิ่งสำคัญในการรักษาความมั่งคั่งที่คุณดึงดูดเข้ามาก็คือ การมีเวลาพอที่คุณเนี่ยจะครุ่นคิดถึงมัน เพลิดเพลินไปกับมัน การคิดถึงความมั่งคั่งสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้คุณรู้สึกขอบคุณ รู้จักพิจารณาว่าจะปรับใช้อย่างไรให้ดีที่สุดในการใช้จ่าย การคิดไตร่ตรองนั้นจะต้องอาศัยเวลาในการคิด และแน่นอนคุณจะต้องเพลิดเพลินกับความมั่งคั่งของคุณ ทั้งที่เป็นตัวเงิน จับต้องได้แล้วก็จับต้องไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าเวลาว่างของคุณเนี่ย คุณอาจจะใช้เวลากับตัวเองกับครอบครัวก็ได้ ไปรู้สึกเพลิดเพลินกับเงินที่คุณหามาได้ ข้อ 15 การเลียนแบบและการให้คำปรึกษาที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมใด ก็จะต้องมีคู่แข่งขันหลายรายที่จะทำหลายอย่างได้ดีกว่าคุณ คำว่าดีกว่าจะมาพร้อมกับประสบการณ์ ถ้าคุณต้องการทางลัดสู่ความสำเร็จ ก็ให้คุณเลียนแบบคนอื่น ที่เขาอาจจะเป็นไอดอลของคุณ นี่เป็นหนึ่งในความลับที่ใหญ่ที่สุดสำหรับความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร จงค้นหาคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ลงมือทำตามพวกเขา ข้อ 16 จงลงทุนในพนักงานของคุณ การจ้างคนไม่ใช่เรื่องยาก แต่การรักษาคนที่ใช่ไว้นั้นยากกว่า คุณจะต้องช่วยให้พวกเขาเติบโตเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่สูญเสียพวกเขาไป ยิ่งคุณพัฒนาทีมงานของคุณให้เก่งมากขึ้น เติบโตมากขึ้น และทำงานได้ดีมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้น จงค้นหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้ทีมงานของเรานั้นเติบโต ข้อ 17 การให้คุณค่ากับพลังบวกมากกว่าผลลัพธ์ คนทัศนคติดี สนทนาเรื่องแนวคิด คนทัศนคติกลางๆ จะสนทนาเรื่องเหตุการณ์ คนทัศนคติแย่ จะสนทนาเรื่องของคนอื่น การสร้างความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสใหม่ และการสร้างทีมที่เป็นเลิศ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ อาจจะมีโอกาสตกเป็นเหยื่อของผู้คน แล้วก็ความคิดเชิงลบได้ง่าย ความคิดในแง่ลบมันเปรียบเสมือนมะเร็ง มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งผลต่อทุกคนอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณจะต้องตัดมันออก อะไรที่เป็นคนลบ ความคิดลบต่างๆ หากคุณต้องการดึงดูดเงินหรือความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่ มาสู่ชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว คุณจะต้องตัดคนที่เป็นเนื้อร้ายออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าพวกเขาจะสร้างประโยชน์ หรือเงินทองให้กับคุณก็ตาม จงตัดออก อย่าไปทนกับคนที่มีคำนินทา คำนินทามักจะทำลายความไว้ใจ แล้วก็ทำให้ศีลธรรมเสื่อมลง อย่าไปคบกับคนที่คิดในแง่ลบ ข้อที่ 18 ลงมือทำ มุ่งมั่น มุ่งไป มั่นใจ เรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ชีวิตเดียวก็มากเกินพอแล้ว ลงมือทำสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับคุณ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง มุ่งมั่น มุ่งเน้นไปที่การนำอนาคตของคุณไปสู่ความเป็นจริงให้มากที่สุด มุ่งไป กล้าคิด กล้าเสี่ยง และเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ มั่นใจและศรัทธาว่าคุณจะสามารถทำได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา NLP ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ 80 บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา NLP และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ